มันเผือกมันเผือก
เป็นไงบ้างครับพี่กู่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยเห็น
ตัดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับตัดแล้วมีพี่ๆมากระซิบแล้วว่าเอ้ยดูแล้วนะอะไรอย่างนี้ตัดต่อเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
มีโอกาสได้เห็นบางส่วนหรือยังครับ
ยังครับ
<laughs> ยังเลยครับ
ยังครับตะล่อมตะล่อมขอดูก็ยังไม่สำเร็จครับ
ใช่ยังไม่ให้ดู
แอบลุ้นไหมครับพวกเรา
<laughs> เออ
<laughs> ลุ้นลุ้นเหมือนกัน
ก็คืออยากดูอยากดู ครับแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ดูครับก็น่าจะคงต้องรอดูพร้อมกัน
อืมทำงานกับพี่กู่เป็นไงบ้างเพราะค่อนข้างที่จะเล่นจริงสมจริงแล้วก็ไม่ต้องใช้ stand-in พี่กู่เล่นเองเลย
พี่กูดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
วันแรกเก่งเก่งมากไปวันแรกคือแบบเก่งมากแล้วก็แบบพอได้ร่วมงานได้ทำงานกันสักพักนึงรู้สึกว่าเออเป็นกันเองมากดูแลกันดีแล้วก็ใช่คลายความเก่งไปเลยแล้วก็ฉากไหนที่แบบว่า
<laughs> เออพี่กูใจดี ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าอ่ะเนาะฉาก
อ่ะ love scene อ่ะ love scene อ่ะ
อ่า
อ่าฉากไหนที่แบบอาจจะเก่งๆพี่กูลงมาจัดการเองเลย
อ่า แบบนี้ดูนะทำอย่างนี้อย่างนี้ประมาณ
เออ
อ่าครับ
นี้ครับ
เออส่วนมากพี่กู่จะเป็น
ใช่ใช่
stand-in ให้ใคร ระหว่างข้าวตังกับบอส
สลับกันพอๆกันครับสลับกันเลย
ใช่
เออ
ใช่
ในฉาก love scene ต่างๆนี่เรามีขายซีนร่วมกับบ้างป่ะแบบว่าเอออยากได้แนวนี้นะพี่อยากได้อย่างประมาณนี้นะพี่หรือว่าพี่กูจัดการหมด
อืมจริงๆ เขาจะมาจัดการแค่แบบท่าทางแบบ blocking มากกว่า
ใช่ ส่วนเรา
ครับแต่แบบนอกนั้นเขาปล่อยเราฟรีเลยครับ
ครับก็ตาม mood อารมณ์ตอนนั้นในบท่ว่าแบบ
ใช
character ตอนนั้นเล่นเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงสื่อเราก็สื่อออกมาตามบทเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืมวันนี้คู่เราเป็นยังไงบ้างคนเริ่มรู้จักมากขึ้นคนเริ่มติดตามต้นหนชลธีมากขึ้นเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ยิ่งแบบใกล้เราก็ยิ่งตื่นเต้นครับ
ใช่
ใช่เพราะเราก็อยาก เห็นว่าผลงานที่แบบเออเราเล่นเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอ teaser ปล่อยออกมากระแสตอบรับดีมากเลยนะ
ใช่ ใช่ก็ต้องครับ
บ็อกเซอร์ทั้งเรื่องเลยนะลูก
เออ
<laughs>
อืม <laughs> นิดหน่อย
มันเกินความคาดหมายของเราเออสองคนปะ
อะไรนะครับ
มันเกินความคาดหมายของเราสองคนไหมหลังจากปล่อย teaser มาแล้วกระแสตอบรับมันเปรี้ยงป้าง
อืมก็
ก็
เกิน
เกินความคาดหมายมากครับแบบ
ครับ ใช่จริงๆ
ดีใจที่แบบคนแฟนคลับชอบ
คนเขาชอบครับใช่
ครับ
ก็ดีใจครับ มันเหมือนแบบเออเราทำงานมาถ้าเขาชอบแบบเราก็ภูมิใจเราก็ดีใจชื่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่เป็นกำลังใจให้เราอย่างหนึ่งด้วย
แฮชแท็กตอนนี้มีขึ้นบ้างหรือยังฮะ
มีป๊อตหิวข้าวครับ
มี ครับ
ป๊อตหิวข้าว
บอสเขาคืออะไรที่มาบอสอยู่เขาคืออะไรเรื่อง
อันนี้เราหิวจริงหรือว่ายังไง
อะไรนะฮะตอนนั้นเหรอตอนที่ไปโพสในเฟซไอ้ใน
เอ้ย ไม่ใช่อ่าเรา
IG อ่ะคือเขาตั้งเป็นกรอบคือว่าแบบพิมพ์อะไรก็ได้แล้วก็พิมพ์ว่าหิวซึ่งเราหิวจริงไงเราหิวข้าวเราแบบเฮ้ย
อืม
นี่จะพิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์หิวไปด้วยกันแล้วเขาก็ตอบกลับมา
หิวข้าวแล้วก็ question mark เลย
ใช่
ครับ
อืม
แล้วก็
ก็แบบ
อันนี้คือแฮชแท็กเราเหรอบอส
ขึ้นเป็นแฮชแท็กใช่ครับ
ใช่แล้วก็ขึ้นมาเป็นแฮชแท็กป๊อตหิวข้าว
บอสอยู่
ครับป๊อตหิวข้าว
ข้าวตังหิวอะไรลูก
ครับเอ้ย
<laughs>
อื
ตอนนั้นหิวตอนนี้ได้กินยังครับ
ม ได้กินหรือยัง
อืม
ไม่กินเนี่ยไปถึงกินข้าว
ใครกินกินข้าวกิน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 บ่อย
อ๋อ กินแล้วครับ
คิดมากเลย
กิน
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยว
เออกินก๋วยเตี๋ยวทั้งเรื่อง
เออ เออใช่ใช่แต่ว่าแบบก็จะมีแบบอาหารประจำก็คือก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเมนูเส้น
ก๋วยเตี๋ยว ในที่
อันนี้คือเหมือนรู้ใจกันมากเลยเนอะ
ครับ
มันสนิทจนรู้ใจกันมะเพราะว่าเรามาจากคนละเรื่องเลยนะ
อะไรนะ
ใช่ครับ
หมายถึงก็ตังก็มาเรื่องหนึ่งเราก็มาอีกเรื่องใช่ไหมปอเออณวันนี้มันสนิทกันมากขึ้นมา
ใช่ครับ
มันสนิทกันมากขึ้นครับเหมือนตอนถ่ายก็อยู่ด้วยกันแล้วก็
มาก ครับ
เหมือน ชีวิตปกติบางทีเราก็แบบไปไหนมาไหนด้วยกันครับใช่
แสดงว่าคือหลังจากการถ่ายทำก็คือไปไหนด้วยกันบ่อยมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่เหมือนคุยกันถูกคอเข้าใจกันก็เลยแบบเออไปไหนด้วยกันไปเป็นเพื่อนกัน
ครับ ใช่
เออส่วนมากใครจะเป็นคนนัดใครออกไปก่อนเขาอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเที่ยวอย่างเงี้ย
สลับกันเนาะบางทีก็แบบ
เออ
อืม
ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าบางทีก็แบบ
ครับ
ไม่รู้ทำอะไรก็ไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากเราสองคนนี้ชอบเที่ยวแนวไหน adventure หรือว่า
ธรรมชาติ
จริงเหรอ
คาเฟ่ร้านกาแฟ
ครับ ใช่ใช่
เออ
ที่ธรรมชาตินั่ง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คาเฟ่
เป็นแบบเออทำเขาเรียกว่า
แนวป่าแนวร่มๆอะไรแบบต้นไม้เขาชอบไปแบบที่แบบเป็นต้นไม้เยอะๆร่มรื่นร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ ของกินอร่อยก็จะไป
เออ อย่างในซีรีส์ของเต้าตังต้องร้องไห้เยอะมาก
ครับ
มันเหนื่อยไหม
อืม เหนื่อยครับเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าสนุก ครับ สนุกมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบเอ้ยเราได้มาเล่นเล่นซีนเล่นฉากที่แบบมันต้องร้องไห้ใช้อารมณ์เยอะขนาดนี้เหมือนกัน
อืม
ครับ
พอเข้าแบบดราม่าหนักๆมันมีอารมณ์ค้างบ้างไหมครับว่าแบบ
มีครับมีรอบหนึ่ง รอบเดียว
อืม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 
แบบออกมาแล้วก็ยังไม่หยุดประมาณแบบ10 นาที15 นาทีแบบไปนั่งอยู่ในมุมคนเดียวแบบโอ้ไม่ไหวจริง
เราปลอบยังไงบ้างครับ
ๆวันนั้นเขาไม่อยู่ครับวันนั้นมีใช่วันนั้นมีผมเป็นฉากที่แบบชลธีอยู่บ้านกับแม่
อ๋อเหรอ เอออ๋อ
ใช่ไม่มีพี่ต้นหนครับ ใช่
ชอบตอนที่ปอยกำลังคิดตาม
กำลังนึกอยู่
ด้านเรามีบ้างไหม
ของปอนไม่ค่อยมีดราม่าเท่าไหร่ครับ
มีจะถอดเสื้อ
เออ มีแต่ถอดอย่างเดียวขายของอย่างเดียวเลย
ถอดเสื้อถอดกางเกง
<laughs> เฮ้ยไม่มีถอดกางเกงถอดเสื้อเออ
อ้าวเหรอ อ๋อไม่มีไม่มีมีถอดเสื้อ
เอ้า เรื่องเดียวกันบอกว่าเนี่ย
มีแต่ขายของแบบถอดเสื้ออย่างเดียวใช่ไหมหรือยังไง
<laughs> ครับ
อืม
ถอดเสื้อ
ทั้งเรื่องเลยไหม
แทบจะทั้งเรื่องเลย อุปสรรคคือ เพิ่งหมดโควิดมาแล้วก็
เวลาเป็นแต่เพลงให้หน่อย
วันแรกเลยครับถอดเสื้อเลย
เออมันต้องทำยังไงบ้างเรียกมันกลับมายังไงบ้าง
คือช่วงโควิดคือไม่ได้ไปฟิตเนสเลยก็แบบ cardio อยู่บ้านคุมอาหารแบบกินวันละมื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ ออกกำลังกายแต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับฟิตเนสเพราะว่าบางทีแบบเราเข้าฟิตเนสอย่างเงี้ยเราแบบมีเครื่องเล่นอื่นๆแต่เราอยู่บ้านเราได้แค่แบบดัมเบลนิดหน่อยแล้วก็ ดึงข้อวิดพื้นซึ่งแบบมันน้อยแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแบบใช่
แล้วมันจะ continue กันไหมปอถ้าแบบว่าถ่ายไปเรื่อยออกมาจาก cardio อยู่บ้านแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องเข้าฟิตเนสแล้วมาเพราะหมดโควิดใช่ไหม
ก็พยายามให้มันพอๆกันนะครับแบบไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป
เออ
ครับ
คนมันจะจับผิดไหมว่ามันแบบว่าช่วงนี้กล้ามใหญ่ช่วงนี้กล้าม
โอ
หกแพ็คหรือ
้
เล็กอย่างเงี้ยเออ
สี่แพ็ค
ตามแบบอุณหภูมิแต่ละวันฮะ
เอ
ตามตามอารมณ์ผู้กำกับ
แต่ เออแต่เรามั่นใจเนาะว่ามัน continue กัน
อ่ามั่นใจครับ มั่นใจว่าแฟนคลับน่าจะชอบครับ
เออ
เฮ้ย
พอในเรื่องแบบ
อ่ะเขาตังชอบไหม
เขา
เขาถอดแล้วเราชอบไหม
ชอบไหมลูก
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยังไงอุ้ยนี่คือยังไงลูก
เขาเอ้ยอุ้ย
ลุ้นคำตอบมากเลยอะ
ถามแบบนี้มันไปไม่เป็นนะ
เออ
อ้าว
<laughs> ไม่ด้วยไม่ใช่ พูดจริงๆไม่รู้
เออ
เหรอ
จะตอบยังไง ครับ
อ๋อข้ามไปคำถามต่อไปครับ
เอา
ครับไปคำต่อไปดีกว่าครับ
ด้วยเราที่ด้วยที่เรื่องนี้เราถอดเกือบทั้งเรื่อง
ครับ
กลัวคนจะโฟกัสผิดจุดไหมลูกแบบอืม
ไม่ครับว่าพี่กูค่อนข้างจะ safe นิดนึงครับใช่ถึงจะแบบใส่สั้นหรือว่าถอดก็จะแบบ
อืม
safe ให้ครับ
มั่นใจว่า safe ดีเนาะ
ไม่ไม่
safe
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้
ในระดับ safe ดีแหละ
จริงๆไหมลูก
อ่ะยังไง
ไม่แต่จริงๆเราไม่ได้แบบถ่ายแบบขายตรงนั้น
อ่า
โดยเฉพาะอะไรไม่ใช่ครับใช่แต่ว่ามัน บางซีนที่แบบถอดมันก็เป็นมาจากนิยาย
ใช่
อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่า
มันก็มี
ซึ่งในนิยายถอดมากกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อย่างฉากแบบว่านอกจากฉากจูบฉากอะไรเงี้ยซีรีส์วายเรื่องอื่นก็จะแบบเนรมิตแบบความจูบแบบให้ฟินมากอย่างพวกเราแบบว่า
อืม
อืม
มีจูบแบบแปลกๆอย่างเงี้ยเออดี
ดีไซน์ไหม บอกพี่กู่ไหมว่าต้องยังไงเพราะว่าพี่กู่ค่อนข้างจะแบบ hardcore
ไม่ได้แบบ รุนแรงหรืออะไรมากครับเพราะว่าในเรื่องเราพยายามให้แบบตรงกับ character ในบทให้ความแบบรู้สึกว่าเล่นแล้วมันเป็นจริงที่สุดอะครับความรู้สึกแบบ mood ตอนนั้นเลยไม่ใช่แบบว่าไป
ใช่ครับ
เติมแต่งให้มัน
เป็นจูบแบบนิ่มๆอย่างเงี้ย
แบบน่ารักน่ารัก
แต่ teaser ไม่น่ารักเลย
ใช่ครับ
เออ
teaser ยิ่งใหญ่มากอะ
จริงเหรอ
teaser โอ้ยลากเลย อ่ะฝากจบต่อจากอะไรนะโทรทีอะไอ้นั่นมา
ครับคนละทีเดียวกัน
คนละทีเดียวกันครับ
ประมาณวันไหน
13พฤศจิกาครับ
13 พฤศจิกาครับสามทุ่มครึ่ง
ใช่สามทุ่มครึ่ง
อ่ะฝากครับ
ครับก็ฝาก
ครับก็ อ่ะอยู่พูด
ก่อนเลย
ครับก็ฝากต้นหนชลธีด้วยครับ13พฤศจิกายนนี้นะครับสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งครับ
GMM 25แล้วก็ ASP ครับผม
GMM 25 ครับ ครับ